ผู้หญิงคนนี้มาเสิร์ฟเนื้อช้าสอง นาที แล้วเด็กในท้องของเธอก็ถูกเรียกว่าไอ้น่าเกลียด ผู้หญิงก็เปลี่ยนทัศนคติของเธอทันที คุณกำลังพูดอะไร ฉันบอกว่าลูกของคุณสมควรลงนรก ฉากนี้จึงดึงดูดความสนใจของทุกคนในร้านอาหารทันที บริกรชาลีเตะโต๊ะแล้วแล้วหันหลังเดินออกไปอย่างโกรธเคือง แต่หญิงชราพูดอีกว่า เด็กน้อยทุกคนจะตาย สาวโต๊ะถัดไปมีใจมาแนะนำ แต่โดนหญิงชราด่าไป สามีของหญิงสาวโกรธและต้องการหาเหตุผลกับหญิงชรา แต่ผู้ชายคนนั้นเพิ่งเดินเข้าหา แล้วโดนหญิงชรากัดที่คอหนึ่ง ครั้งเพิ่งกัดคอผู้ชายหญิงชราก็กัดคออีกคน ฉากตรงหน้าทำให้ทุกคนต้องขนลุกเลย พ่อครัวในร้านอาหารโยนกระทะออก แต่หญิงชราก็ไม่เป็นไร วินาทีถัดมา ผู้หญิงคนนั้นกระโดดขึ้นและปีนขึ้นไปบนหลังคา แม้แต่ชิมแปนซีก็ต้องยอมแพ้นาง เจ้าของร้านยิงหลายนัดต่อเนื่อง แต่หญิงชรายังเลี่ยงได้ พอให้หญิงชรากระโดดลง ก็โยนเจ้าร้านออกไปทันที ปืนเพิ่งตกลงมาต่อหน้าไมเคิลลูกชายเจ้าของร้าน ไมเคิลเล็งไปที่หญิงชราทันที นัดหนึ่งก็ยิงตรงหญิงชรา แต่เพราะขี้ขลาดไมเคิลจึงไม่กล้ายิง ตอนนั้นเองที่หญิงชราสัตว์ประหลาดวิ่งมาข้างหน้าเขา โชคดีที่ไข่ช่วยชีวิตเขาไว้ จัดการหญิงชราเสร็จ พาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล แต่เพิ่งไปได้ครึ่งทาง ทันใดนั้นมีเมฆฝุ่นปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ทุกคนก็คิดว่ามีพายุอยู่ข้างหน้า วินาทีถัดมามีแมลงวันเข้ารถผ่านช่องระบายอากาศ ปรากฏว่ามีแมลงวันข้างหน้า ทุกคนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องกลับไปกินที่ร้านอีกครั้ง แต่แมลงวันยังไล่ตามไม่หยุด เวลาที่ทุกคนมองหน้ากันไม่รู้จะทำยังไงดี รถตำรวจก็ขับไปที่นั่น คนที่เพิ่งลงจากรถคือจี๊ป คนที่เหลือชี้ปืนไปที่รถจี๊ปเพื่อตรวจสอบเขา
原来就在刚刚，这里被一个尖牙的小姐姐袭击。
เมื่อเห็นว่าไม่มีอันตรายจากจี๊ปพวกเขาจึงลดความระมัดระวังลง แต่จี๊ปดูไม่เหมือนตำรวจมาก แล้วทำไมเขาถึงขับรถตำรวจ พวกเขาอยากถามจี๊ปแต่เขาไม่ตอบ หยิบอาวุธหนักออกมา แล้วให้กับผู้คน จี๊ปบอกกับทุกคนว่าภัยกำลังใกล้เข้ามา แต่ยังบอกชาลีว่าอย่าทำเรื่องหยาบคาย เขาชื่อจี๊ป เป็นเทวดาด้วยปีก เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะจับตาดูการจัดเตรียมของพระเจ้า เขาเลยมาที่โลกมนุษย์แตกปีกตัวเองให้กลายเป็นคนธรรมดา และเหตุผลที่เขาไปร้านอาหาร คือรู้ว่าพระเจ้าได้ส่งปีศาจมาที่นี่ เขาอยากบอกความจริงกับทุกคน ทุกคนเข้าห้อง ขวางประตูและหน้าต่างทั้งหมด หยิบปืนขึ้นมารอปีศาจมา มืดมาอย่างรวดเร็ว รถไอศครีมกำลังส่งเสียงเข้ามาทางนี้ หลังจากนั้นผู้ชายคนหนึ่งยกลงจากรถ เขาดมสองสามครั้ง วินาทีถัดมาก็อ้าปากกว้าง มือก็เปลี่ยนแปลง เหมือนปูกำลังคลานไปข้างหน้า แต่ไมเคิลในเวลาเพียงสามวินาทีก็ชนะมันได้ คิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ไม่ไกลมีรถมาหลายสิบคันกำลังมา คนขับแต่บางคนกำลังส่ายหัว ดูแปลกมาก ทุกคนไม่พูดอะไรก็เปิดฉากยิงทันที
一声声的爆炸声。
พร้อมเสียงดังปัง จี๊ปนำบาซูก้าออกโดยตรง ณตอนนี้ฝูงชนก็ลงจากรถด้วยรวมทั้งสาวน้อยถือลูกโป่งใครฉากยิงอย่างใจร้ายไม่ได้ยังบอกว่าพวกเขาเป็นแค่คนธรรมดาแต่จี๊บบอกว่าพวกนี้เป็นปีศาจทั้งนั้นอย่าตาบอดจู่ๆปีศาจหนึ่งคนก็บุกเข้าไปในร้านอาหารแล้วลากชายคนหนึ่งออกไปวินาทีถัดมาปีศาจเหล่านี้ดูเหมือนได้รับคำสั่งบางอย่างทั้งหมดก็ออกไปจากที่นี่จี๊บบอกเขาว่าปีศาจเหล่านี้เป็นหุ่นเชิดที่ควบคุมโดยพระเจ้าเพราะพระเจ้าทนความโลภของมนุษย์ไม่ได้เลยส่งปีศาจเหล่านี้ไปทำลายมนุษยชาติเป้าหมายแรกคือลูกอยู่ในท้องของชาลีต้องปกป้องลูกคนนี้ให้ได้ที่จะแก้ภัยได้สำเร็จหลังจากนั้นไม่นานใครอยู่บนหลังคารับอากาศบริสุทธิ์และทันใดนั้นก็พบว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเที่ยงคืนรถยนต์หนึ่งคันจอดที่ปั๊มน้ำมันผู้ชายรีบออกจากรถหยิบปืนฉีดน้ำมันมาเติมน้ำมันรถใครอยู่บนหลังคากำลังจะยิงแต่เห็นเด็กอยู่ในรถทันใดนั้นเองไม่ไกลก็มีรถวิ่งเข้ามาใครเปิดฉากยิงทันทีและสั่งให้ผู้ชายคนนั้นออกไปโดยเร็วผู้ชายคนนี้รีบโยนปั๊มแก๊สทิ้งไปแต่วินาทีถัดมาก็ถูกชนบินไป กลุ่มคนประหลาดลงจากรถขึ้นรถอุ้มเด็กแล้วออกไปใครเห็นอย่างนั้นก็เปิดฉากยิงทันทีแต่ผู้หญิงข้างๆบอกว่าอย่างนั้นเด็กจะเจ็บใครโกรธคว้าปืนแล้วกระโดดลงมาโชคดีที่ยังกอดลูกได้ทันแต่วินาทีถัดมาเด็กชายก็ฮัมเพลงหนึ่ง
哼起了歌谣。
หลอกคุณได้แล้ว ในเวลานี้หญิงสาวก็รีบไปช่วยใครด้วยพอไปถึงหน้าเด็กกระสุนก็หมด
刚到男孩面前，却没有了子弹。
คราวนี้เธอตายแน่หญิงสาวจึงรีบวิ่งขึ้นรถและปีศาจข้างนอกทุบของอย่างไม่ลดละเวลานี้จี๊บออกมาพร้อมกับปืนเล็งตรงไปที่ปีศาจที่ระเบิดกระสุนฝนแล้วเอาระเบิดน้ำมันมาเปิดไฟไฟแห่งความพิโรธแผดเผาและกวาดล้างปีศาจทั้งหมดหญิงสาวที่อยู่ในรถก็รอดได้โชคดีก็กลับมาระหว่างทางกลับร้านอาหารก่อนที่มันจะระเบิดเห็นบนตัวจี๊บมีควันมากมายชาลีเตรียมน้ำดับควันให้จี๊บแต่หันกลับมาทำเธอหัวใจวายเลยอย่ากลัวฉันแค่เล่นกับลูกน้อยของคุณสักหน่อยพูดจบปีศาจก็หยิบมีดแล้วพุ่งเข้าหาชาลีโชคดีที่เธอตอบสนองทันเวลาเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยถาดเหล็กในที่สุดก็เตะปีศาจลงพื้นรวมกับจี๊บเธอปราบมารปีศาจได้สำเร็จเนื่องจากการต่อสู้ที่ดุเดือดในเวลานี้ชาลีกำลังจะคลอดลูกชาลีกำลังจะคลอดแล้วภายใต้ความร่วมมือของทุกท่านลูกเกิดมาอย่างราบรื่นทันใดนั้นท้องฟ้าก็วาบฟ้าผ่าแล้วแสงวาบก็ปรากฏขึ้นชายหนึ่งผู้มีปีกเข้ามาทุกคนประหลาดใจมากเจ้าของร้านยิงปืนแต่ปีกแข็งเกินไปผ่านไม่ได้เลยสุดท้ายยังถูกเขาส่งกลับสวรรค์และคนนี้ก็เป็นมารที่พระเจ้าส่งมาด้วยจิ๊บเห็นแล้วบอกให้ไมเคิลพาทุกคนออกไปรู้ว่าเขาจะกลับมาดังนั้นไม่เสียคำพูดทั้งสองพุ่งเข้าหากันหลังการต่อสู้อันดุเดือดจี๊บก็ทำปีกหายโดยพื้นฐานไม่ใช่ศัตรูของมารได้แทงทะลุหัวใจโดยมารแล้วก็หายไปวินาทีถัดไปมารก็ปรากฏตัวบนรถของไมเคิลไมเคิลจึงเหยียบแก๊สทำให้มารพุ่งไปข้างหน้าแต่เพราะว่ารถวิ่งเร็วเกินไปจึงพลิกคว่ำอยู่ข้างถนนด้วยโชคดีที่คนสองคนและเด็กไม่ตกอยู่ในอันตรายแต่ทั้งสองวิ่งหนีไปไม่ไกลมารก็ไล่ตามด้วยเขาหยิบมีดแล้วเดินไปหาไมเคิลอย่างช้า ฮ่าฮ่าทันใดนั้นก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น จี๊บบินลงมาจากฟ้า เขาได้ให้พระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าต้องการแล้ว ดังนั้นพระเจ้าจึงให้จี๊บกลับมา หลังจากฟื้นคืนชีพ เขาส่งมารไปพบบรรพบุรุษทันที ตั้งแต่นั้นมาไมเคิลก็พาชาลีไปใช้ชีวิตที่ลำบาก